ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาให้ดูในเรื่องของ ปืนอัดลมนะครับ พี ซี พี แรงดันสูงนะครับ ของเดิมผมนะครับเป็น ระบบยิงตรงนะครับหลอดสามสิบแปดนะครับ เติมลมไปที่ เติมลมไปที่ สองพัน พี เอส ไอ นะครับ การใช้งานก็มา ผมก็ใช้อยู่ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับเพิ่งหัดเล่น พอใช้ไประยะหนึ่งมันมีรู้สึกว่ามัน ยังไม่ โอเคนะครับเวลาล่าแล้วมันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็เนื่องจากมันเป็นระบบยิงตรงนะครับ เวลาลมเยอะ ลูกก็จะขึ้นสูงนะครับเวลาลมน้อยลูกก็จะตกตกตกลงมาเรื่อยๆนะครับการการที่เราจะยิงแล้วกะระยะเนี่ยเรากะไม่ถูกนะครับมันก็เลย ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างเวลาออกล่า ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับจากหลอดสามแปดนะครับจะเปลี่ยนมาเป็นแบบติดเล็กนะครับ ใส่ถังติดเล็ก ผมก็ได้สั่ง ถังมาแล้วนะครับใส่ถังมาแล้วเพิ่งได้ของมานะครับยังไม่ได้ทันได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ เรกูเลเตอร์ ผมสั่งมา ตั้งเลขไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ สั่งเป็นสีสีดำ ผมก็ไม่เคยใช้นะเพิ่งครั้งแรกนะเพิ่งสั่งครั้งแรกนะครับไม่เคยใช้มันเป็นยังไง มือใหม่หัดเล่นนะครับ เกจวัดแรงดัน หกพัน พี เอส ไอ อืม หกพัน พี เอส ไอ ฝั่งคอถัง ฝั่งคอถัง เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า เพื่อนๆคนไหนที่ใช้อยู่นะครับแนะนำหน่อยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ดีหรือเปล่า ว่าปัญหามันมีอะไรบ้างนะครับผมยังไม่เคยใช้เหมือนกัน มีเข็มนี่เข็มคนนี้เขาให้ทำอะไรเข็มเนี่ย มีเข็มที่ปลายเขาทำอะไรวะ รับแรงดันได้ สี่พันห้าร้อย พี เอส ไอ เขาเขียนไว้ แต่เลขตัดไว้ที่ เลขตัดที่ หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ โอเค ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราควรจะต้องเอาออกหรือเปล่าไอตัวเข็มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อน แต่ผมว่ามันน่าจะเอาออกนะ แต่ที่ผมเห็น ใน YouTube ต้องเอาออก เพื่อนแนะนำมานะครับ แนะนำหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อย ผมว่าต้องออกแหละนะครับ เพราะมันอุด อุดไว้อย่างเงี้ยลมมันไม่ออกแน่เลย โอเค เนี่ยมาดูถังนะครับ ดูถังเล็กดูแค่นี้ก่อน สภาพก็โอเค ตรงตามที่เราสั่งครับ regulator เล็กตัดที่พันแปดได้ตรงนะครับ ตรง ตรงสเปคที่เราสั่งไป ดูโสมหน้าหน่อยสิ เป็นยังไง ไม่เคยใช้เหมือนกันเนี่ยเพิ่ง ครั้งแรกเหมือนกัน ถังเนี่ย อะไรนี่ของจีนเหรอ ของจีน น้ำหนัก น้ำหนักไม่ได้บอก ไม่ได้บอกน้ำหนัก ห้าจุดเก้า ความหนาเหรอ น่าจะความหนาถัง ความหนาถัง ห้าจุดเก้า เกลียว เกลียว เอ็ม สิบแปด คูณ หนึ่งจุดห้า ขนาด โอ ดี น่า หกสิบเอ็ด นะครับ โอ ดี หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด มิล มีสติกเกอร์ให้ติดถังแน่ ในสติกเกอร์ติดถังอะไรเนี่ย มีอะไรให้บ้างเนี่ย ลูกยาง แถมลูกยางมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกยางห้าตัว ลูกยางตัวนี้นะอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่ คอถังนี้หรือเปล่า อืม ลูกยางคอถังจริงด้วย ให้มาห้าตัว ว้าว หนามาก โอ้ หนักนี่ว่ะ ไม่คิดว่ามันจะไม่หนักนะเนี่ย หนักนะครับ ยิ่งเพิ่มน้ำหนัก ตัวปืนเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ <laughs> มิน่ามันทนแรงดันได้สูง มิน่ามันหนานี่เอง โอเค อันนี้เล็กลองเอาเล็กใส่ดูนะครับ เข้าได้พอดีป่ะ เข้าได้พอดีเลยนะครับ โอเคนี่ค่อยมั่นใจหน่อยนะครับเวลาใช้งาน พอดีถ้าเป็นของเดิมเป็นของเดิมเป็นหลอดนี่เวลาเติมลมทีนึง ผมก็กลัวๆเหมือนกันกลัวมันระเบิดนะครับกลัวเกลียวมันหลุดเกลียวมันระเบิด แต่แต่ไอตัว หลอดนี่มันหนาหนาหกมิลนี่ไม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 ่มีปัญหาหรอกไม่แตกหรอกแต่ผมกลัวเกลียว เกลียวที่ ฝากับเกลียวที่วาล์วเนี่ยกลัวมัน เอาไม่อยู่มันกลัวกลัวก็เลยไม่กล้า เติมเยอะผมต้องแค่สองพัน นี่คือปัญหาหนึ่งปัญหาที่สองคือมันยิงแล้วมัน ไม่เสถียรลมมันไม่เสถียรนะครับความแม่นมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลย ลองมาใช้แบบเป็นถังแล้วก็ติดเล็กดูนะครับ ใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับใช้ดีเปล่าครับ ว่ามัน ความแม่นมันจะแม่นขึ้นหรือเปล่านะครับ วางผลได้ ดีกว่าแบบยิงตรงหรือเปล่า ผมต้องแปลงนะครับต้องซื้อตัวแปลงมาอีกนะครับ โอ้ ยาวมากเลย สั่งใหญ่ไปแล้วมั้งนี่ น่าจะสั่งสัก ศูนย์จุดสามห้า แอล น่าจะพอดีเลยนี่ ดูในในโทรศัพท์เหมือนมันเล็กไงมันเหมือนเหมือนมันดูเล็กผมก็เลยสั่ง ไอตัว ศูนย์จุดสี่ห้า แอล มาเลย ผมลองเทียบดูแล้ว ยาวเลยเนี่ย เกือบเลยลำทองเหลือง ผมต้องซื้อตัวแปลงอะแดปเตอร์ตัวแปลง ชุดไอ้วาล์วดับเพลิงอีกนะครับ ผมใช้วาล์วดับเพลิงเยอรมันนะครับต้องซื้ออะแดปเตอร์ ชุดแปลงมาใส่อีกนะครับเดี๋ยวรอเดือนหน้าจะสั่งอีกนะครับจะสั่งตัวชุดแปลงมา แต่เดือนนี้เอาเอาถังมาก่อนนะครับเดือนนี้สั่งถังกับเล็กมาก่อน เดือนหน้าเขาสั่งตัว ชุดแปลง อะแดปเตอร์ข้อต่อนะครับ ชุดนี้ พันนิดนิดนะครับพันนิดนิดสองอย่างนี้นะครับ ดูแล้วก็โอเคตรงตามสเปคที่เราต้องที่เราสั่งไปนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเดือนหน้านะครับจะสั่งตัว ข้อต่อนะครับ ข้อต่อเล็กนะครับตัว เราต้องมาต่อต่อตัววาล์วกับตัวเล็ก นี่นะครับต้องมาต่อตัวชุดวาล์วเยอรมัน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นต่อเข้าเล็กนะครับเดี๋ยวผม ไปสั่งข้อต่อมาก่อนถึงจะแปลงได้นะครับ ก็ ก็น้องใหม่นะครับเพิ่งหัดเล่นนะครับ ก็ศึกษาใน YouTube เอานะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงแปลงยังไงนะครับ ก่อนที่จะซื้ออะไรก็ ฝากใหม่ๆมือใหม่นะครับฝากมือใหม่นะครับ ถ้าใครจะ ซื้ออะไรอะไร เราก็ต้องศึกษาก่อนนะครับค่อยซื้อ ถึงจะไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเราไม่ศึกษาแล้วไปสั่งมั่วๆเดี๋ยวก็สั่งมาใส่กันไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ต้องรู้วิธีแปลงด้วยนะครับรู้วิธีแปลงถึงจะสั่งนะต้องศึกษาก่อน รู้ว่ามันแปลงยังไงยังไงก็ค่อยสั่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงพอตอนนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณครับไปละ